ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
พี่เพชร
ฮัลโหลขา
แล้วหนูอยู่กับใครอ่ะ
ฮะ
แล้วถ้าหนูไปแล้วหนูอยู่กับใครอ่ะ
หนูก็นั่งดิมันมีที่นั่งอ่ะ
อะไรอ่ะแล้วพี่พีทไปคนเดียวเลยเหรอ
เขาไปคนเดียว ใช่แต่ว่า section หนึ่งมันครึ่งชั่วโมงเองแล้วเดี๋ยวหนูก็นั่งข้างหน้า
แล้วหนูต้องฟังพี่พีทพูดเหรอพี่พีทไม่เขินเหรอหนูนั่งดูอ่ะ ฮะ
<laughs> น่ารักจัง
พี่พีทไม่เขินเหรอหนูนั่งดูพี่พีทอ่ะ
หรือหนูอยากขึ้นเวทีคะ
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ก็พอ
<laughs>
หนูใส่เดรสสั้นธรรมดาได้ใช่ปะ
ได้ใส่อะไรก็ได้มันเป็นแบบมหาลัยอ่ะ
แล้วหนู
มหาลัยเขาก็ใส่กัน เหมือนนักศึกษาใส่อ่ะหรือหนูจะใส่ชุดนักศึกษาล่ะคะ
พี่จะไปดูนักศึกษาปะเนี่ย
ไอ้งั้นหนูต้องยิ่งต้องไปใหญ่เลย
หนูรู้ว่าพี่พีทน่ะไม่นอกใจหนูหรอกหนูไม่ไปก็ได้นะ
<laughs> หนูขี้เกียจไม่ได้ โอเคค่ะ
โอเค พี่พีท โอ้ยคุยยังไม่จบเลยรีบฟังทำไมเนี่ย แล้วเปิดโฟนด้วยนะ พี่พีท
ฮะ
แล้วพี่พีทไปไหนต่อทำงานอีกปะ
ไม่ น่าจะ ไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่ามันจบ4 โมง
หนูอยู่2 ชั่วโมงเหรอนั่งอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เอา อะไรวะ งั้นก็เราก็ไปห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้ใช่ไหม
ชั้นนำเลยเหรอ
ก็ไปแบบ มันอยู่ที่ไหนนะ
อยู่วิภาวดีค่ะ
วิภาวดีคือเซ็นทรัลลาดพร้าวปะ
คืออนุสาวรีย์ชัย
อ้าวไม่ใช่เซ็นทรัลลาดพร้าวเหรอ
มันอยู่ดินแดงอ่ะมันอยู่ก่อนมันก็ใกล้หมดอ่ะ
แค่นี้นะ
จ้า
ไม่
หน้าเป็นตูดละนั่งคนเดียวพี่แกงน้องบุ๋มนั่งคนเดียวพี่แก
พี่อยากไปด้วยเลยอ่ะ
ง หนูไม่โอเคเลยทำไมอะพี่ ทำลายจิตใจบุ๋มเขินบุ๋มไม่ชอบเจอคนเยอะๆบุ๋มเก่งอยู่แต่หน้ากล้องน่ะหลังกล้องบุ๋มเป็นคนขี้ขลาดตาขาวพี่
แอบดังแอร์
บุ๋มไม่ไหว บุ๋มไม่ไหวพี่แกงบุ๋มว่าบุ๋มไม่ไหวเรื่องนี้บุ๋มว่าของเครื่องสำอางบุ๋มหาย
ไหวลูก
พี่แกงหนูไม่โอเคเลย หนูเครียดแล้วไมเกรนหนูจะขึ้นหัวสมองตายแล้ว
สู้ๆค่ะ กาแฟไหม
กาแฟมีแล้วกินเท่าไหร่ก็ไม่หายเครียด
ขอจิบแป๊บนึง
หายไปไหนอะ เดลไปกับป้าด้วยเดลไปเรียนหนังสือ ถ้าเดลอยู่อ่ะเดลก็คงเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผม
แชมพู
โหพี่เก่งพึ่งไม่ได้เลยไม่เหมือนแล้ว
กระเป๋าคารินเบบี้แอล385
เดลอยู่ไหน บอกให้เดลลาเรียนดิ
ไปรับเลย
โมเดลลาเรียนครึ่งวันไป มันเรียนพิเศษยกเลิกครู
แชมพู
น้ำบัดนาว
เบบี้
ฉันเจอละ ตะกร้าฉันมันพอกพูนขึ้นมาเป็น2ตะกร้าตอนไหนเนี่ยฉันงงมากเลย ฉันจะใช้ครีมบัตรของนางขวัญจิราแซ่จึงนะจ๊ะ
มีโซดา
รอชมเลยแล้วฉันนั่งแบบนะ ค่ะได้เลย
สีขาว
ค่ะซ้อมพี่เก่ง
ได้
คุณกนพรหานพาณิชย์ แล้วก็นั่งฟัง ขอไอ้กาแฟสัก3แก้วได้ปะเหมือนไปเรียนหนังสือเลยอะ
ได้ เดี๋ยวมือสั่นเลย เยอะไป371
ครีมบัตรของขวัญแต่ไม่มีของนะคะ ที่คาดผมไม่มี เราใช้แก้มสีอะไรดีอะเราไปดูผู้ชายเราใช้แก้มสีชมพูดีกว่า จะได้เป็นสาวหวานใช้เบอร์2กับเบอร์5จะหลีปากเขาไปเลย
โอ้สีฟ้า
เอาลำไยไป
นั่น
มหาลัยเขาไม่น่าให้เข้ามั้ง
สีฟ้า
พี่บุ๋มขอพิกัดที่คาดผมหน่อยพูดแค่ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมานั่งเป็นเพื่อน สอนนักศึกษาตะพีนะพี่เก่ง
อืม
เขาไปสอนนักศึกษานะ
สีฟ้า
ตะพีทน่ะ
สีฟ้า
ให้คิวไปคิวไม่ตื่นเลยจ้ะ
สีฟ้า
ดูจากทรงเดาเอาเพราะว่าวันน่าจะดึก เมื่อวานไปหาพี่ปุ๊ก หรือเขาจะอยากอยู่กับหนูสองคนต่อ หลังจากที่เขาทำงานหลังจากที่เขาไปเป็นวิทยากรเสร็จแล้วเขาอาจจะอยากอยู่กับหนูป่ะพี่เก่ง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาคงคิดถึงหนูอีกแล้ว
471 471
อยู่บ้านเดียวกันไปเลยไปให้มันจบจบ
ได้เลย
<laughs> รีบๆขอไปให้มันจบจบไปถ้าจะคิดถึงขนาดเนี้ยวันๆเนี่ย จะลีลาอะไรนักหนาค่ะพี่เก่ง
มีหลายองค์ประกอบ
หลายองค์ประกอบอะไรอีกอะพี่เก่ง
ใครเป็นสีฟ้า
ถึงอะไรขนาดนั้นน่ะเมื่อวานโทรเยอะมาก จนแบบถามจริงวันนี้คือคิดถึงหนูใช่ปะคิดถึงหนูอะไรขนาดนั้นโทรหาหนูไม่หยุดเลย
หรือสีฟ้า
ขิงทำไมแม่ไม่ได้ขิงจริงๆฉันแค่สงสัย ฉันได้แต่คิดแล้วก็สงสัยคาดผมมันทำให้ฉันดูตัวตันน่ะเดี๋ยวฉันเปลี่ยนอันก่อนมีเยอะ
ตอนนี้จุ๋มยึดพื้นที่หมดเลยเนี่ย
พ่อผู้ชายเขาคิดถึงหนูมากเลยเมื่อวานโทรหาหนูเป็น10 รอบเลยวันนี้ก็อยากให้หนูไปดูเขาก็ขอให้มันจบๆไปเลยไหม
ฮะ
เขาก็มาขอให้มันจบๆไปจะได้อยู่ไปเลยจริงๆจะได้ไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้น
เออ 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 จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา
จริงๆเนาะ
มาขออะไรในบ้านยังไม่เสร็จทำไง
ฮะ ก็ขอไว้ก่อนค่อยคิด
เออจริงๆนะเขาก็ยัง
พ่อหนูไลฟ์อยู่นะ
ไม่มีผู้ใหญ่มาสู่ขออะไรกันเลย
เออ ใช่ไหมไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้นะ
เราก็เลิกคุยกับเขาก่อนสัก3 เดือนบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยกลับมาคุยกันใหม่ มีคนบอกโอ๊ยคุณพ่อ
เก่ง
ครับพ่อ
ไม่มีอะไร เก่งอีกหน่อยเราคงเหงาเนอะ
ครับพ่อ
สองคน
ดึงดราม่าอีกแล้วพอรู้ว่าแบบ
เขาจะไป
พ่อ
ลูกสาว
พ่อจะเหงาเนี่ยพ่อมีเก่ง
ก็มันก็ยังเหงาไหมแล้วมันก็ขาดจุ๋มไปขาดบุ๋มไป ขาดแอนไปขาดบอลไปโอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
กี่คนวะเนี่ย
อยู่ในคอจะประสาท
บ้านหายไปครึ่งอ่ะเกินครึ่ง
อืมเกิน
สี่คนน่ะ
ไม่ตอนเนี้ยบ้านเราใช่ไหมถ้ารวมคนที่อยู่ทุกวันเจอกันบ่อยมากพี่เก่งเอ้ยพ่อแม่บิว เดลหนูพี่เก่งพี่จุ๋มพี่บอลพี่แอน8 คนแล้วหนูไปปุ๊บหายไป4 คน
สี่คน
บ้านก็เหลือ4 คนไง
มันไม่ใช่เหลือสี่แล้วไอ้นั่นก็มันก็นอนยันเย็น แล้วเวลาพ่อจะออกไปไหนทำไงวะทีเนี้ย เฮ้ยต้องเดี๋ยวต้องเตรียมหาคนมารอสำรองตอนไหนตอนนี้ได้ไหม
เปิดสี่ เปิดสี่เปิดสามสี่
ฮะแล้วพอหนูถูกชะตาถูกจริตหนูก็พาไปอีกนะเพราะหนูต้องการ
จะได้เป็นไง เฮ้ยก็
คนอยู่บ้าน3 คน
อันนี้
ไม่ได้เว้ย
เอาพ่อไปด้วยจบไปพ่อไป
ไม่เอา
แล้วทิ้งโมเดลไว้ที่นี่
ไม่ได้
งั้นเอาโมเดลไปด้วย
ไม่เอา
ภารกิจ ไปดูผู้ชาย ผู้ชายให้ไปให้กำลังใจ โอ้โห
ไม่เอานะ
ก็ต้องตื่น ไม่งั้นผู้ชายจะโกรธ ผู้ชายจะน้อยใจ ต้าวบุ๋มท้อแท้มาก เรียกตัวเองว่าต้าวนะ ไอ้ต้าวบุ๋มท้อแท้มาก แฟนอาจารย์พีทว่ะ พ่อเป็นเพื่อนหนูป่ะ
ทำไมนะ
พ่อเป็นเพื่อนหนูไหมไปดูอาจารย์พีทเขาสอนหนังสืออะไรของเขาก็ไม่รู้
ที่ไหน
หนูชวนพี่เก่งไปพี่เก่งไม่ยอมไปไง
ไปที่ไหน
แถวอะไรไม่รู้วะแถวอะไรวะ แถวไหนวะไม่รู้ว่าส่งให้พี่บอลไปแล้ววะ สนใจไปดูอาจารย์พีทสอนหนังสือ
แล้วเอาพ่อไปทำไมอ่ะ
แล้วหนูอยู่กับใครอะเลขาเหรอ เศร้าอ่ะ เขาพาเลขาไปปะเฮ้ยฉันอยู่กับใครวะ ว่าแล้วฉันถามก่อน
ได้แล้วป่ะ ได้อัปเดตไหม ฮัลโหลสวัสดีครับ
มหิดลมหิดลพ่อ
ครับ
โอ้โหไปไปไปเถอะ
ไม่ใช่สารยานะ เจอแม่ลีที่เชียงรายสวยมาก
ใช่ครับ โอเคครับ
พีทไม่รับอ่ะ ไม่รับพีทไม่รับผมแล้วจริงๆเป็นสิวเป็นสิว ออกไปแล้วค่ะเขาลาออกค่ะ มีคนใหม่ชื่อพี่บอลค่ะ เขาลาออกไปแล้ว
ขาวใหญ่หนึ่งนะครับพ่อ
อ่ะ
คุณขอถุงใบหนึ่ง
ผมเหลือง
ถุงเหลืองอ๋อโอเค
อืมใส่เนี่ยโคตรอร่อยเลย
เลยได้แฟนเธอแอนมาทำงาน เข้าคู่เวอร์ พี่บอลเขาสุภาพมากนะ ฉันพูดเลย ฉันลืมให้เงินเขาเงินเดือนเขา แล้วก็ฉันให้เงินเดือนเขาเขาพิมพ์ว่าพ่อรู้ไหมพี่บอลพิมพ์หาหนูว่าอะไร
ว่า
ขอกราบขอบพระคุณเอ้ยขอขอบพระคุณครับหนูแบบว้าว เพราะจัง เขินเลย ทำตัวไม่ถูกเลย เสร็จติดน้องบุ๋มมาก ปกติกอบอซื้อชุดอุ้ยหนูนี่ซื้อไปเรื่อยไปเปื่อยเช้านี้ก็ซื้อไปอีก 4-5 ตัว เบอร์6กันแดดของหมดค่ะ ที่คาดผมดิสนีย์น่ารักเนอะ น่ารัก วันนี้ไม่ได้ไปกับนี่ไงแต่งตัวไปนี่ไง นี่ไง เขาให้ไป2 โมง นี่ไง เริ่มเลยเรื่องราวอ่ะเริ่มเลย นี่ไง แต่งตัว นี่แหละเรื่องจริงของชีวิต เอาจริงพี่กอบอหน้าเด็กใช่หรอ ทำทั้งนั้นแหละฉีดทั้งนั้นแหละ อ๋อลืมดึงตะกร้าให้พี่จุ๋ม โอ้ฉัน จะมีใครเตือนฉันได้ไหมว่าให้ฉันดึงตะกร้าให้จุ๋มด้วยเอาคอนซีลเลอร์เลยดีกว่าช่วงนี้แบบเป็นแอบเป็นสิวอีกแล้วอะ แต่ว่าเป็นแค่นิดนิดหน่อยๆแบบเป็นแบบฮอร์โมนอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ ดูกอบอทุกวันเลย กอบอไม่ใส่ถุงไม่พี่พีบอกให้ใส่กางเกงยีนเสื้อยืดด้วยซ้ำนี่ก็เลยใส่เดทเอากันแดดมาวันไหน กันแดดไม่รู้อะ อาทิตย์นี้มั้ง ถ้าอาทิตย์ไม่อาทิตย์นี้ก็น่าจะต้นอาทิตย์หน้า ชุดนี้เดี๋ยวก็ขายต้องขายใน Factory นะคะ เธอก็ซื้อตามเว็บจีนี่แหละชุดอะ ซื้อมานานมากแล้ว ซื้อมาเป็นปีละ เกินครึ่งปีอะ เดี๋ยวก็ปล่อยค่ะพอชุดใส่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจด้วยได้ไหมอะ นี่ก็ท้อแท้เหมือนกัน เห็นน้ำหนักที่ไม่ลดรู้สึกท้อแท้ละ คิดถึงเสียงแก้วเลิกคิดถึงเสียงแก้วก่อนฉันจะเป็นประสาท คารินเหลือสีเขียวเหลือสีชมพู เดี๋ยวมีหมี Care Bear อีก80ตัวเข้ามา
อ้าวจุ๋มไปแล้วเหรอ
ไปปล่อยมา ไปเข้ายิม
เออ
ถ้าฉันนั่งออกกำลังกายแล้วเธอจะดูฉันปะ ที่บ้านพี่พีทบริษัท
เก่งบอสมายัง
เพื่อนติดโซลาร์เซลล์พี่อยากให้ไปติดบ้านกอบอด้วยจัง ไม่รู้พ่อเขาติดต่อใครไว้ contour นะคะ contour แท่งอันนี้เป็นของเกาหลีอันนี้ของจีนนะคะของจีนจะมีอยู่ในตะกร้านะเผื่อใครอยากได้นะคะ
ยังค่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
เดี๋ยวไปเรื่องรถ
กดได้เลย
คันเล็กเข้ามาก่อนเดี๋ยวมันร้อน
ใช้ดีเพราะว่าหนูก็ใช้ หนูเลือกสีที่มันดูใกล้เคียงสุดละของเกาหลี
ตอนนี้เวลาหนูจะออกมากี่โมง
บ่ายโมงค่ะ
โอเคงั้นตรง
ทำไมอะ
เปล่าพี่บอลไปเปลี่ยนชุดก็ตามเวลา
ครีมที่เราใช้แล้วมีเอฟเฟกต์คือครีมที่มีสาร ถูกไหมคะพี่เก่ง
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าหน้าดำหน้าคล้ำแปลว่า
เราจดว่า
เราบำรุงไม่เต็มที่แค่นั้นเองไม่มีอะไร
บำรุงเสร็จต้องเน้นการป้องกันด้วยตอนนี้แดด
ใช่ ต้องกันแดดนะคะ
แต่รอแป๊บนึง
พี่ยังขายหอยอยู่ไหมพี่ขายค่ะหอยมุกอะ ทำไมถ้าหนูพูดไม่ครบก็ดูแย่อยู่นะ <laughs> เฮ้ยเก่ง